เช้ามาพี่ก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว กิจวัตรประจำวันของพี่ก็เหมือนเดิมค่ะ พี่ก็จะมาล้างถ้วยชามที่กินเอาไว้ ตอนเช้าพี่หญิงปวดฟันมากเลยค่ะ เพราะว่าฟันพี่โยก ยิ่งอากาศหนาวๆแบบนี้ยิ่งทำให้ปวดฟันอย่างแรง แต่พี่ก็ไม่ได้ไปหาหมอฟันสักที พี่ก็กำลังบั้งฮอทดอกเอาไว้ค่ะ เพราะว่าพี่จะทอด และพี่ก็จะมาหมักหมูค่ะ ที่พี่หั่นเอาไว้แล้ว อย่างแรกพี่ก็จะมาทอดฮอทดอกเอาไว้ก่อนค่ะ พี่จะทอดให้มันเหลืองกรอบแบบนี้นะคะ และพี่ก็จะตักใส่จานเอาไว้ค่ะ พี่ก็จะใช้น้ำมันเก่าค่ะ ที่ทอดฮอทดอก แล้วก็มาทอดหมูต่อค่ะ พี่ก็จะเทหมูลงไปทอดเลยค่ะ และคอยพลิกกลับด้านไปมาจนกว่าหมูมันจะสุก ตอนนี้ก็เริ่มจะมีกลิ่นหอมแล้วค่ะ และพี่ก็จะทอดหมูให้มันสุกแบบว่าเหลืองๆนิดนึงค่ะ ไม่ให้มันสุกมาก พอสุกแล้วพี่ก็จะตักใส่จานเอาไว้เลยค่ะ หมูทอดของพี่น่ากินไหมคะ ถ้าได้กินกับข้าวร้อนๆคงจะอร่อยมาก แต่พี่หญิงปวดฟันแบบนี้ไม่รู้ว่าจะกินได้เยอะหรือเปล่า เมนูสุดท้ายพี่ก็จะมาตำแตง พี่ก็ล้างแตงไว้แล้วค่ะ และพี่ก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ พี่กินคนเดียวแต่ทำไมทำกับข้าวเยอะจัง ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันค่ะ พี่ก็จะมาตำพริกกระเทียมและใส่แตงกวา จากนั้นพี่ก็จะมาหั่นมะเขือเทศใส่ลงไปด้วยค่ะ แล้วพี่ก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลทราย พี่ก็จะมาโคเลโคเลให้เข้ากัน และพี่ก็จะตักใส่ถ้วยเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ พี่ก็ทำกับข้าวเสร็จแล้ว มาค่ะทุกคน มากินข้าวกับพี่ วันนี้พี่ทำกับข้าวเยอะมาก พี่ก็ไปกินก่อนนะ